ซึ่งอาการแรกที่เรามักจะพบบ่อยๆ คืออาการรวนของ Pressure Switch ค่ะ ปัญหาต่อมาที่เรามักจะพบนะคะ เป็นปัญหาลมรั่วค่ะ ซึ่งลมรั่วเนี้ยนะคะจะแบ่งเป็น สอง กรณีด้วยกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านเกนสิริพัฒนานะคะ วันนี้นะคะเราก็มีทริคดีๆ และความรู้ดีๆ มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับพี่เอ็มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากคูม่าค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านปั๊มลมนะคะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เปรียบเสมือนหัวใจสำคัญในการตัดและการทำงานต่อของปั๊มลมค่ะ อุปกรณ์นี้นะคะก็คือ Pressure Switch นั่นเองค่ะ ซึ่ง Pressure Switch เนี่ยมีหน้าที่ในการตั้งค่าแรงดันของปั๊มลม และการตัดต่อการทำงานของปั๊มลมตามที่ค่าที่เราเซตเอาไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งอาการแรกที่เรามักจะพบบ่อยๆ คืออาการรวนของ Pressure Switch ค่ะ ซึ่งสมมติว่าเราตั้ง Pressure Switch เอาไว้ที่ แปดถึงสิบ บาร์ใช่ไหมคะ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปเป็น เก้าถึงสิบเอ็ด บาร์ค่ะ ซึ่งอาการนี้เรียกว่าอาการรวนนะคะ ซึ่งเกิดจากสปริงล้าค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ และอาการต่อไปนะคะ เป็นอาการที่ปั๊มลมของเราเนี่ยไม่ทำงาน หรือว่าเราเปิดปั๊มลมแล้ว แต่ว่าเออมันไม่มีเสียงของปั๊มลมเลย ในขณะที่เราก็ใช้ปั๊มลมอยู่ในทุกๆวัน ซึ่งวิธีนี้มีวิธีไงในการเช็คบ้างค่ะ
อ่าครับ ในส่วนของการเช็คนะครับ สมมุติว่าเราใช้ปั๊มลมอยู่ทุกวันนะครับ มีการตัดต่อปกติเลยแล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่งเราเปิดมาแล้วปั๊มลมเราไม่ยอมทำงานเนาะไม่อ่าไม่ยอมตัดต่อเราใช้ลมไปแล้วถึงช่วงสตาร์ทไม่ยอมสตาร์ทนะครับ
อืม
วิธีแรกเลยคือเราต้องทำการเช็คตัว pressure switch นะครับ เราจะเช็คได้ยังไงครับ
อืม
กรณีแรกเลยนะ เราไม่มีมี magnetic เนาะไม่ใช่แยกเป็นกรณีที่เรามี magnetic อย่างเช่นปั๊มตัวนี้เนาะ magnetic เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปั๊มขนาดสองแรงม้าขึ้นไปนะครับ จะมี magnetic ให้นะครับ ในส่วนของการเบื้องต้นเลยคือเราไม่มีเครื่องมืออะไรเลย
โอ้ไม่มีเครื่องมือที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์นะคะ
อ่า ไม่มี clamp meter ไม่มีมัลติมิเตอร์ไม่มีอะไรเลย เราจะเช็คยังไงนะครับ วิธีแรกเลยก็คือเราทำการเปิดฝานะครับ ตัวที่ครอบในส่วนของตัว magnetic ออกนะครับ
ค่ะ
แล้วเราทำการเขาเรียกว่าการต่อตรงนะครับหรือเรียกว่าการบายพาสตัว pressure switch นะครับ ง่ายๆนะครับเลยเราเอาไขควงเนี่ยนะครับจิ้มเข้าไปนะครับ ที่ตรงกลางของ magnetic นะครับ ถ้ากรณีปั๊มลมทำงานนะครับ แปลว่าตัวอื่นเนี่ยใช้ได้นะครับ ตัวมอเตอร์มีปัญหาระบบไฟมีปัญหา แต่ว่า pressure switch มีปัญหานะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเมื่อเราจิ้มไปแล้วเนี่ยปั๊มลมทำงานนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย magnetic นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการจ่ายไฟนะครับ ผ่านจากตัว pressure switch นะครับ มาที่คอยของตัว magnetic เพื่อสั่งให้ magnetic เนี่ยเปลี่ยนหน้าสัมผัสทำงาน แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่มีการจ่ายไฟนะครับมาเข้า magnetic ก็แปลว่าตัว pressure switch เสีย
อ่าแล้วงี้ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือมัลติมิเตอร์แล้วก็ไม่มี magnetic ด้วยค่ะต้องทำยังไงเอ่ย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมแนะนำให้เป็นการใช้ในกรณีฉุกเฉินแล้วกันเนาะนะครับซึ่งการตรวจเช็คก็คือการเขาเรียกว่าการต่อตรงผ่านหน้า contact pressure switch ซึ่งเราต้องทำขณะที่มีไฟฟ้าจ่ายอยู่ด้วยนะ
ก็คือต้องเปิดเบรกเกอร์เอาไว้ใช่ไหมคะ
ต้องเปิดเบรกเกอร์เอาไว้เลยนะครับ
โอ้
อุปกรณ์นะครับก็ต้องเตรียมในส่วนของถุงมือนะครับถุงมือที่มีความเป็นฉนวนนะครับหรือใช้ถุงมือกันบาดก็ได้นะครับเพราะว่ากรณีนี้เราต้องทำการทำงานในลักษณะที่มีไฟฟ้าอยู่เนาะความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ถุงมือนะครับที่มีความเป็นฉนวนถ้าหาถุงมือกันบาดไม่ได้นะครับก็เป็นถุงมือผ้าก็ได้แต่ขอแบบแห้งนะครับแล้วก็ทำการเปิดนะครับในส่วนของฝาครอบ pressure switch ออก นะครับเปิดแบบนี้นะครับเมื่อเราเปิดฝาครอบตัว pressure switch แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามีหน้า contact ถูกต่อใช้งานอยู่หนึ่งชุดนะครับเรามีสองฝั่งเราใช้อยู่หนึ่งชุดเราจะทำการต่อตรงนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่า ตัวหน้า contact เนี่ยเสียหรือเปล่านะครับก็คือเบื้องต้นเลยเราให้เราเปิดลมนะครับ ให้ต่ำกว่า pressure ที่ตั้งไว้สมมติเราตั้งแปดถึงสิบ บาร์เนาะแล้วก็ปรับ ปล่อยแรงดันลมให้ต่ำกว่าแปดบาร์สมมุติกรณีนี้คือ pressure switch ไม่ยอมทำงานนะครับไม่มีการจ่ายนะครับให้กับมอเตอร์มอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับเราก็จะเช็คโดยการที่เราใช้สายไฟนะครับ ขนาดเล็กก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีกระแสเยอะขนาด หนึ่งจุดห้า square มิลก็ได้นะครับปอกสองด้าน นะครับแล้วก็ใช้ทั้งปลายทั้งสองข้างนะครับ ต่อนะครับค่อมระหว่างหน้า contact ทั้งสองชุด นะครับบนกับล่าง อ่าจะเห็นว่าเมื่อเรามีการคร่อมหน้า contact แล้วเนี่ยตัว ปั๊มลมทำงานนะครับก็แปลว่าชุดนะครับของตัว pressure switch เนี่ยไม่ยอมสั่งจ่าย นั่นเองนะครับกรณีนี้จะใช้กับปั๊มเล็กๆนะครับที่ไม่มีตัว magnetic แล้วก็เราต้องการเช็คฉุกเฉินไม่มีมัลติมิเตอร์ไม่มีเครื่องมือวัดอะไรเลย นะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกรณีที่เรามีเครื่องมือที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์ค่ะต้องทำยังไงเอ่ย
อ่าโอเค ถ้ากรณีที่มีมัลติมิเตอร์จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะปลดแหล่งจ่ายไฟออกได้นะครับ
ก็คือปิดสวิตช์เบรกเกอร์ไปเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ เราปิดเบรกเกอร์เลยนะครับวิธีเช็คก็คือวิธีเดิมเลยครับเราปล่อยลมออกจากถังนะครับให้ต่ำกว่า pressure ที่ตั้งไว้นะครับ เมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างแปดถึงสิบเนาะตอนนี้เกจเราอยู่ประมาณเจ็ดบาร์เนาะถ้ากรณีต่ำกรณีเจ็ดบาร์เนี่ยตัว pressure switch จะต้องทำงานนะครับให้เราตั้งย่านนะครับ ตัวมัลติมิเตอร์หรือคลิปแอมนะครับไปที่ย่านที่มีเสียงนะครับหรือย่านเช็ดขาดก็คือย่านนี้ นะครับก็คือเราแตะกันมัลติมิเตอร์ก็จะส่งเสียงเนาะอย่างนี้ โดยวิธีการเช็คนะครับ เมื่อเราตั้งย่านนะครับ ตั้งย่านเช็คขาดหรือย่านที่มีเสียงแล้วเนี่ยเป็นรูปรูปเสียงเนี่ยเราก็ทำการนะครับปลดแหล่งจ่ายออกนะครับ หรือปิดเบรกเกอร์เนาะเสร็จแล้วเราก็ทำการ จิ้มนะครับไปที่ terminal นะครับ contact บนและล่างนะครับ ถ้ากรณีที่ตัว pressure switch เนี่ยใช้ได้นะครับ ก็จะส่งเสียงดังปี๊ดออกมา แต่ถ้าอย่างกรณีนี้เนี่ยคือเราเช็คบนล่างแล้ว ตัว มัลติมิเตอร์เราไม่มีการส่งเสียงเลย
ก็คือเสียใช่ไหมคะ
ก็คือเสียครับ
โอ้ค่ะ
ใช่ยังเป็นวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยมากกว่านะ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะในการตรวจเช็คระบบไฟฟ้านะครับ ก็ควรมีมัลติมิเตอร์ติดเอาไว้
ก็ควรซื้อติดบ้านเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ควรซื้อติดบ้านเอาไว้นะครับวิธีที่ใช้ในสายไฟเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ชำนาญก็อาจจะถูกไฟดูดไฟช็อตได้นะครับ
ค่ะ ปัญหาต่อมาที่เรามักจะพบนะคะ เป็นปัญหาลมรั่วค่ะ ซึ่งลมรั่วเนี้ยนะคะจะแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกันค่ะ กรณีแรกนะคะ มันก็จะรั่วมาจากใต้ pressure switch ของเรา ออกมาจากตรงแผ่นไดอะแฟรมตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดรั่วออกมาจากจุดนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ เพราะว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่าการซ่อมนะคะ กรณีที่สองค่ะ เป็นกรณีลมรั่วมาจาก release valve ตัวนี้นะคะ โดยที่ลมรั่วตลอดเวลาค่ะวิธีเช็คว่าเออมันลมรั่วตลอดเวลาไหมเนี่ยเราจะใช้มือของเรานะคะ กดเข้าไปที่ตรงเข็มตรงช่วงตรงนี้ค่ะของ release valve หลาย ๆ รอบ ถ้ากดหลาย ๆ รอบแล้วว่าเออเข็มก็ไม่ได้ค้างนะ แต่ว่าก็ยังมีลมรั่วตลอดเวลา อันนี้ก็คือเราควรเปลี่ยน release valve ค่ะ เพราะว่า release valve เนี่ยมันเสียนะคะ
ใช่ครับ วิธีเช็ค release valve ตามที่น้องอุ้งบอกนะครับ ก็คือให้เราเช็คนะครับเลยเรากดเข็มนะครับ ให้มันขยับหลาย ๆ ครั้งกรณีถ้ามันเกิดค้างก็จะหายนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า กดหลาย ๆ ครั้งแล้วลมก็ยังรั่วไม่หาย
ไม่หาย
อันนี้ให้ทำการเปลี่ยน แต่ตอนเช็คเนี่ยจะต้องเช็คตอนที่ปั๊มลมทำงานเนาะ
อ๋อ
ตอนที่ปั๊มลมมีการทำงานอยู่ลม
แล้วก็เปิดแล้วเราก็ไปเช็คตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลมจะรั่วออกจาก release ตลอดเวลาเลย
อืม
นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ปั๊มทำงานนานขึ้นนะครับ เพราะว่าลมรั่วออกตลอด
อ๋อ
นะครับ ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสาระความรู้ในวันนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่า pressure switch ของเราเนี่ยนะคะ มีอาการที่ผิดปกติเนี่ยนะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าการทำงานของ pressure switch เนี่ยสำคัญมากกับการทำงานของปั๊มลมนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่า เออ แรงดันมันไม่ปกติเนี่ย มันอาจจะส่งผลทำให้แรงดันภายในถังลมของเราเนี่ยไม่ปกติด้วย เพราะว่าถังพักลมหรือถังแรงดันของเราเนี่ยแต่ละขนาดแต่ละไซส์เนี่ยมีความหนาที่ไม่เท่ากัน แล้วก็สามารถรองรับแรงดันได้ไม่เท่ากันเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวจริงเรื่องปั๊มลมร้านเกียงสิริพัฒนาค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ